หมายิ้ม <laughs> หมายิ้ม <laughs> เจ้าสวนยิ้ม <laughs> เจ้าสวน เจ้าสวนเฝ้าสวนเหรอ เฝ้าสวนเหรอเงอหนูเฝ้าสวนเหรอเงอหนูเฝ้าสวนเหรอ เฝ้าสวน น้องเฝ้าสวน น้องเป็นเจ้าสวนเหรอเหรอ มาปล่อยพอละ ยิ้มหน่อย เอยยิ้มหน่อยไหนยิ้มหน่อยดิ ยิ้มหน่อย มายิ้ม ยิ้มหน่อยอี นี่ค่ะ หาข้าวหาปลาให้คุณตาคุณยายทานเสร็จก็เดินมาที่สวนนิดนึงค่ะ ช่วงเย็นๆ กล้วย หลังจากทำความสะอาดไปแล้วเขาก็โอเคค่ะ เขาแตกยอดแต่สองกอเนี่ยค่ะ ออกมาปุ๊บเขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆตายพาย ใบจะเหลืองๆก็ว่าจะพยายามงัดลูกเขาออกมาปลูกแยกออกอะไรเงี้ยค่ะ ไว้ก็คงไม่รอดอะไรเงี้ย ชะอมยัง ตัดไปรอบแล้วดูดิเขาต่อยอดขึ้นมาอีกแล้วยังไม่ได้ตัดอีก เดี๋ยวตกแต่งให้ต้นเขาเตี้ยๆค่ะ เนี่ย ตัดให้เขาเตี้ยขนาดเนี้ย อันนี้เขาสูงไป เดี๋ยวค่อยตัดใหม่ อันไหนไม่ work เดี๋ยวเราค่อยพยายามตัดออกค่ะ เพราะว่า เขาโตมามันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์อย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหมออกมาเครือก็มีแค่เนี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ดีกับเขาไม่ออก เดี๋ยวตรงไหนไม่ค่อยสมบูรณ์เดี๋ยวเราก็ค่อยๆปรับปรุง เพราะว่า เขาได้ปีหนึ่งเต็มๆแล้วตรงนี้ก็ จะค่อยๆให้เขา แตกหน่อออกมาแล้วเราจะได้ขยายพันธุ์ได้ ฝนไม่ตกดูดิต้นส้มโอเหี่ยวเลยเดี๋ยวรดน้ำให้เขานิดนึง นี่แหละค่ะป่ากล้วยเรา นี่ค่ะ รดน้ำให้เขาอันนี้ หลุมละกระบอก นี่ก็กระบอกหนึ่ง มะพร้าวที่ปลูกใหม่ก็ลดเขานิดนึงนี่ค่ะ แล้วก็น้อยนา นี่ค่ะ ตรงนี้ก็น่าจะใกล้แก่ละ เดี๋ยวน้องๆเขาก็จองไว้ด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เขาบอกเขารอได้ เนี่ยค่ะ กล้วย แล้วก็นี่ค่ะ ฝนคงหมดแล้วมั้งฝนไม่มีเลย นี่กล้วย เครือหนึ่งมีแค่เนี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะค่อยๆค่อยๆดูแลไปเดี๋ยวเขาก็สมบูรณ์แต่เราปลูกให้เขาเป็นพี่เลี้ยงต้นไม้อย่างอื่นน่ะ เราก็เลยปลูกไว้แซมๆไว้อะค่ะ หน่อไม้เราก็โอเคละ เนี่ยต้นเขาไม่ใช่เล็กๆเลยนะต้นเขาสูงมาก เนี่ยเครือหนึ่ง 3-4 หวีเงี้ยค่ะไม่เป็นไร ว่าจะมาแต่งต้นมะม่วงนั้นก็หน่อยยังก็ไม่ได้แต่งเลย ดูสิ ยอมผลิใบออกแล้วก็ออกยอดมาใหม่ มะพร้าวสองหน่อเรามะพร้าวน้ำหอมแฝด เอามาปลูกไว้ตรงนี้ค่ะต้นหนึ่งเขาก็โอเคแล้วล่ะ4 ปีแล้วยังไม่มีลูกเลย เนี่ย ดูกันไป ดูเห็ดเขาขึ้น นี่ค่ะ นี่ เนี่ยเห็ด นี่ค่ะ เต็มเลย ถ้าไว้นานกว่านี้เขาจะ แก่แล้วก็จะเหนียว ถ้าเห็นตูมๆเงี้ยรีบเก็บเลยเนี่ย อันนี้ก็เครือใหญ่หน่อย ตรงนี้ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรขึ้นค่ะ เขาจะเป็นสีแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ เนี่ย ไม่รู้เห็ดอะไรเราไม่รู้จัก น้ำแห้งละ เนี่ย เดี๋ยวไปดูน้องกบนิดนึง ให้อาหารน้องกบละ จะเก็บเขาไว้ทำพันธุ์นะคะตัวใหญ่ๆ นี่ให้เขาอยู่ <coughs> ดูกล้วย นี่ หวีก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะ แต่ก็ลูกเขาใหญ่แล้วก็เต่งมากเลยเนี่ย เดี๋ยวพาเดินรอบสวนอีกสักรอบหนึ่งค่ะ ออกกำลังกายตอนเย็น แล้วก็เข้าบ้าน นี่ค่ะสวนมะพร้าวเรา ตอนนี้ก็ ฝนก็ไม่ตกนะดู แต่ข้าวก็เริ่มออกรวงเมฆก็มืดหมดเลยค่ะน่ะ แต่ก็ไม่ตก ข้าวเราก็เริ่มออกรวงละ มาเดินเล่นที่สวนค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะสำเนียงบ้านสวนไม่มีอะไรมากก็จะค่อยๆปลูกค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะ เราไม่ได้ใช้ยาเนี่ยดูดิ ไม่รู้ตัวอะไรเขา กินใบ นี่เหมือนหนอนอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆดูแลไป เราเดินตรงนี้นู่นตาเขาเดินตรงนู้น เดินย่อยอาหาร ตรงที่เราใส่ ที่ดักไก่ไว้ไม่ให้เขากินข้าวแกก็เดินดู เฮ้ย ไอตัวกันแดดร่วง ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยรื้อออก ปลาเพียบเลย นี่เริ่มจะออกรวงแล้ว ลมเย็นมากๆเลยค่ะ ลมเย็นๆ แต่ฝนไม่ตก ดูถั่วเราดิ ปลูกแค่นี้ก็ได้กินค่ะ เก็บเล็กผสมน้อย เนี่ยค่ะ เขาก็มีลูกให้เราเก็บ เนี่ย ถึงลูกเขาจะไม่ค่อยใหญ่มาก แต่เขาก็มีให้เราเก็บ เนี่ยค่ะ ผักปลอดสารบ้านเราเอง แค่นี้ก็เยอะแยะค่ะ เก็บวันละนิดวันละหน่อย มะพร้าวก็โอเคค่ะ มะม่วงกล้วยก็โอเค เขาก็เริ่มออกรวงละ เริ่มไล่ออกรวง นี่ค่ะ มะม่วงก็ออกไอ้นี่ละ ออกช่อ เขาเรียกอะไร ต่อยอด นี่ค่ะ ต่อยอด เดี๋ยวดูซิว่าปีนี้จะให้เขาออกช่อออกลูกอะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะลองทำสูตรเขาดู จะลองดูค่ะ เพราะมันเราลงไปปีหนึ่งได้ปีหนึ่งแล้วล่ะค่ะ หน้าฝนชนหน้าฝนก็ ปีหนึ่งไม่ถึงปีดี แต่ว่าเราซื้อต้นใหญ่มาไงคะ เขาก็เลยเป็นอย่างนี้ แต่ตอนนี้เราเริ่มตอนเป็นแล้วเราก็จะดูแล ดูทุเรียน ต่อยอดแล้วค่ะ แต่ใบไม่เขียวเลย แมลงกินใบ เดี๋ยวค่อยบำรุงเขา มะพร้าวเราโอเคแล้วฝั่งนี้ ฝั่งนี้โอเคทุกอย่างเลยค่ะ แล้วร่องไส้ไก่เรามีน้ำงี้ด้วย แล้วก็เราไม่ต้องรดน้ำเลยค่ะ เพราะรากเขายังไงก็ดูดซึมน้ำข้างๆ ก็ไม่ต้องซีเรียสเท่าไหร่ นอกจากว่าอันไหนที่เราปลูกใหม่อะค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆลดน้ำเขา เนี่ยค่ะเริ่มต่อยอดแล้วลำไย ต่อยอดแล้ว ของตาอิน ข้าวเขาเริ่มเหลืองแล้ว ตาเขาใช้กอขอ เสียงเหมือนฝนตกเลย นี่ เนี่ยมะพร้าวเราจะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราจะ ค่อยๆทำอ่ะ เพราะคนเดียว มีอะไรลงเราก็ลง มีอะไร ทำเราก็ทำอะไรเงี้ยค่ะ เหนื่อยเราก็พัก อย่าถามนะว่า <laughs> วันหนึ่งทำกี่ชั่วโมง ไม่ได้ทำเลย บางวันไม่ได้ทำเลย อย่างวันนี้เดินมาตอนเย็นอย่างเดียวเลยค่ะ เดินมา ดูข้าว ดู ต้นไม้ ที่เราปลูกไป แล้วช่วงนี้ฝนไม่ตกด้วย ก็เลยต้องเดินดูนิดหนึ่งค่ะ ถ้าอันไหนแย่เราก็จะรดน้ำ ถ้าอันไหนไม่เป็นไรเขาก็ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ เดินดู ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเอาน้ำให้น้องไก่แป๊บหนึ่ง